นี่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 แจ็คแจ็คอ่านข่าวนี้สิน่ากลัวจังเลยอ่ะตอนเนี้ยนะเขาบอกว่าโรคเอดส์อะเปลี่ยนไป
อืม
รูปแบบการติดเชื้อจากผู้ให้บริการทางเพศอะเปลี่ยนไปด้วย
เฮ้ยจริงหรือเปล่าครับเนี่ย พูดถึงโรคเอดส์เนี่ยผมกลัวจริงๆเลยอ่ะ
โถไม่เชื่อลองอ่านดูนี่นี่นี่ อยู่นี่
อืม เอดส์ที่แฝงในรูปแบบการให้บริการทางเพศได้เปลี่ยนไปจากเดิม และรูปแบบพฤติกรรมทางเพศของชายไทยก็เปลี่ยนไปอ่ะ
อ้าวแล้วมันจะเปลี่ยนไปยังไงล่ะ
เอ้า ก็ชายรักชายไง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
การขายบริการทางเพศจากสถานให้บริการยังคงมีให้เห็นกันเป็นที่ชินตา แต่ปัจจุบันรูปแบบการขายบริการทางเพศได้ขยายช่องทางในลักษณะแอบแฝงมากขึ้น อาทิ การขายบริการผ่านทางโทรศัพท์ หรือผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และอาจพบเจอผู้ขายบริการเหล่านี้ในสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืน การซื้อบริการประเภทนี้ อาจทำให้ขาดการป้องกันโดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์ ทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อเอดส์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ยังมีการระบาดของเอดส์ในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายมากยิ่งขึ้น ซึ่งกลุ่มชายที่ขายบริการทางเพศ จึงมีความเสี่ยงในการติดเชื้อเอดส์ขึ้นด้วย
ที่ผ่านมาผมคิดว่าการที่เรามีแฟนเยอะมันแสดงว่าเราเป็นคนที่ดูเท่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวกลางคืน ผมจะได้เจอกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า บางคนก็พร้อมจะมีอะไรกันตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จัก ส่วนใหญ่ผมก็ป้องกันนะ แต่มันมีอยู่คืนนึงที่ผมเมามาก ก็เลยไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย พอรู้สึกตัวผมก็กลัวเหมือนกันนะ ก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่น่าจะเป็นอะไร แต่พอผมเริ่มท้องเสียบ่อยๆ เป็นหวัดไม่หายสักทีก็ชักเอะใจ พอไปหาหมอที่คลินิกนิรนาม ผลตรวจออกมาผมติดเชื้อ HIV ทำให้ผมเสียใจและเป็นกังวลมาก
คู่นอนชั่วข้ามคืนอาจไม่ได้มีแค่ความสนุก หากยังมีโรคเอดส์ และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆแฝงมาด้วย ยุคนี้จึงต้องรู้จักที่จะ safe sex หรือการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย